สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 20 พฤษภาคม ปี 68 นะครับ ทีนี้ก็เช้าวันอังคารนะครับเนาะ เช้าวันอังคาร คลิปนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ก็วันนี้เป็นของบ่าวสารคามเองนะครับเนาะ รัฐบาลไทยนะครับ ต้องดูหัวข้อให้ดีนะครับเนาะ บ่าวสารคามลงแนวทางทั้งรัฐบาลไทย ฮานอย และก็ลาวพัฒนานะครับ บ่าวสารคามลงหมดนะครับเนาะ ให้เป็นแนวทางทุกอันเลย <coughs> FC ชอบอันไหนก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ คลิปนี้เป็นของรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน ปี 68 นะครับ งวดนี้สัญจรนะครับเนาะ สัญจร แล้วก็ฝ่าสัญจรไปให้ได้นะครับเนาะ ฝ่าสัญจรให้ได้ สัญจรไม่สนนะครับเนาะ ค่อยผ่านไปให้ได้ฉลุยนะครับ รัฐบาลไทยให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ ถ้าใครยังไม่มีแนวทางรัฐบาลไทยก็ลองดูของบ่าวสารคามนะครับ ว่าเป็นไปได้ไหม ใกล้เคียงกับชาวบ้านชาวช่องเขาไหม หรือว่าใกล้เคียงกับที่ตัวเองหามาได้ หรือว่าตัวเองทำเองได้ประมาณนี้ ก็ลองดูนะครับเนาะ ลองดู ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่ตากอากาศบางปูนะครับเนาะ ตอนเย็นๆ แดดร่มลมตกนะครับ บรรยากาศเย็นๆ วิวสวยๆ นะครับเนาะ ให้ FC ทางช่อง ชมภาพสวยๆ ไปด้วยนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ นานๆ มองหน้ากัน ดูธรรมชาติบ้านเรานะครับ ต้นไม้ใบหญ้า มีน้ำลำธารนะครับเนาะ พาน้องนนท์ให้อาหารปลามาเยอะนะครับเนาะ ก็ให้อาหารนกมั่งสลับคะเข้ากันไปนะครับ ที่ตากอากาศบางปูนะครับเนาะ ให้อาหารนกนางนวลนะครับ ให้นกนางนวล นกนางนวลก็เยอะมากนะครับเนาะ เยอะมาก ให้อาหารปลาบ่อย นกพิราบบ่อย แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นนกนางนวลมั่งนะครับเนาะ สลับคะเข้ากันไปจะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ เน้นไปที่แนวทาง แนวทางก็ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับ ถ้าชอบค่อยลงทุนนะครับเนาะ ไม่ชอบก็ข้ามไป ชมความบันเทิงเหมือนเดิม ก็เดินดูผลงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะ บ่าวทำให้แนวทางรัฐบาลไทยไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับเนาะ ศุกร์ที่ผ่านมา ศุกร์ที่ 16 นะครับเนาะ ศุกร์ที่ 16 วันนี้ก็บนล่างนะครับเนาะ แนวทางของบ่าวสารคามงวดที่แล้วบนล่างเด่น 5 รอง 6 นะครับ เด่น 5 รอง 6 จับคู่ก็ไม่เข้าครับเนาะ เพราะเลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มาก็ลำบากอย่างที่บอกนะครับเนาะ จับคู่ให้ 51 52 53 61 62 63 นะครับ ทางรัฐบาลไทยออก 2 ตัวล่าง 87 นะครับ 3 ตัวบนก็ 309 นะครับเนาะ ไปคนละทางนะครับเนาะ ไปคนละทางเลย ไม่ได้ใกล้ ไม่ได้เสียว ไม่ได้ ลุ้นอะไรเลยครับเนาะ ผิดคาดอย่างแรงนะครับเนาะ ผิดคาดอย่างแรงเลย เราให้เด่น 5 รอง 6 ไป เด่น 51 52 62 ด้วยนะครับเนาะ ทีนี้ก็ลุ้นกันใหม่ครับ ต้องลุ้นกันใหม่ ลุ้นเอาคืนให้ได้นะครับเนาะ จะเป็นยังไง จะเอาคืนได้ไหม หรือว่าจะแก้มือได้ไหม ก็หรือว่าจะยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง ก็ลุ้นกันไปนะครับ สำหรับแนวทางงวด 1 มิถุนายน ปี 68 สัญจรที่บึงกาฬครับเนาะ ในที่จังหวัดบึงกาฬ อีสานบ้านเรานะครับเนาะ ก็ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม ก็ใครสะดวกจดไว้นะครับ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็เราแคปเหมือนเดิมครับเนาะ ชุด 2 ตัวนะครับเนาะ ชุด 2 ตัว รัฐบาลไทย งวดนี้บนล่างนะครับ บนล่างเด่น 3 รอง 2 นะครับ เด่น 3 เด่น 2 จับคู่นะครับเนาะ ถ้า 3 มาก็ 36 37 38 นะครับ ถ้า 2 มาก็ 26 27 28 ทวนกันนะครับ รัฐบาลไทยงวดนี้ บนล่างเด่น 3 รอง 2 นะครับเนาะ จับคู่ 36 37 38 26 27 28 นะครับ 6 คู่นี้ ทั้งหมดทั้งมวลครับ 6 คู่นี้ บนล่างแต่เน้นบนนะครับ แนวทางบ่าวสารคาม บนล่างแต่เน้นบน 6 คู่นี้นะครับ ให้เน้นไปที่ 37 38 แล้วก็ 28 นะครับ 37 38 28 3 คู่นี้ชอบที่สุดในงวดนี้นะครับเนาะ งวดหวยสัญจร 3 คู่นี้ชอบที่สุด งวดนี้บ่าวสารมั่นใจเหมือนเดิมครับเนาะ คัดแล้วคัดอีกนะครับเนาะ คัดแล้วคัดอีก เมื่อวันศุกร์ก็เสาร์อาทิตย์ก็นั่งคำนวณนะครับเนาะ คำนวณ ก็วันจันทร์ว่าจะลงก็ไม่มีเวลานะครับเนาะ ลงฮานอยกับลาวไป ไม่มีเวลาก็เป็นวันอังคารแทนนะครับเนาะ วันอังคารแทน วันหนึ่งก็ยังกินก็ได้ 2 คลิป นานๆ จะมี 3 คลิปทีนะครับเนาะ นานๆ เวลาไม่ค่อยมีนะครับเนาะ ก็มีเวลาอีกหลายวันครับเนาะ มีเวลาอีกหลายวัน ก็ 6 คู่นี้นะครับ ถ้าไม่ทำงานนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิม 6 คู่นี้ถ้าไม่ทำงานก็ตัวมาที่ตัวกันที่ 18 กับ 17 นะครับ 18 กับ 17 เป็นตัวกันนะครับเนาะ ตัวกันก็บนล่างก็เน้นบนเหมือนกัน เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ เหมือนเช่นเคย แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเนาะ มาไม่ถึงตัวกันแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เป็นไปตามสูตรนะครับเนาะ มาไม่ถึงตัวกันแน่นอน อยู่ใน 6 คู่นี้แน่นอน แน่นอนนะครับเนาะ ถ้าโชคเข้าข้างเราแทบจะไม่ต้องกลับเลยนะครับเนาะ ถ้าโชคเข้าข้างเหมือนงวดก่อนๆนะครับเนาะ แทบจะไม่ต้องกลับเลย ตรงๆไปเลยนะครับเนาะ ขอให้เป็นไปตามสูตร เป็นไปตามคาดนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับทางบ่าวสารคามของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน ปี 68 ใครเป็นคอรัฐบาลไทยก็รับชมรับฟังได้นะครับเนาะ สนใจก็ไปจัดเลยครับเนาะ สนใจก็ไปจัดเลย ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงครับเนาะ อย่างที่บอกครับเนาะ เอาไปเปรียบเทียบกับที่ตัวเองหามาได้ จากสำนักไหนก็แล้วแต่ หรือว่ากับที่ตัวเองทำได้นะครับเนาะ ก็เปรียบเทียบกันดูว่าใกล้เคียงกันไหม มาแนวทางกันไหม มาแนวทางเดียวกันไหม หรือว่าใกล้เคียงกันไหมนะครับเนาะ จะได้ง่ายในการตัดสินใจนะครับ ได้ลงทุน ช่วงนี้ก็ช่วงหาข้อมูลนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เพิ่งต้นงวด เพิ่งออกไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วมาเอง เที่ยวนี้ก็อีกหลายวันครับเนาะ รัฐบาลไทย ช่วงนี้หาข้อมูลไปก่อนนะครับเนาะ หาข้อมูลกันไป ก็เที่ยวนี้ออกวันอาทิตย์นะครับ สัญจรแล้วก็ออกวันอาทิตย์ด้วย ก็นอนลุ้นอยู่บ้านเลยนะครับเนาะ หลังจากออกวันศุกร์ติดต่อกันมา 2 งวดแล้ว วันนี้ก็ออกวันอาทิตย์นะครับเนาะ อาทิตย์ ใครชอบก็จัดไปครับเนาะ จัดไป ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับคอรัฐบาลไทย ส่วนถ้ามีเวลาก็ต่อได้ที่ฮานอยให้นะครับเนาะ ช่วงนี้เช้าๆเอารัฐบาลไทยไปก่อน ต่อด้วยที่ฮานอยนะครับ สำหรับคนที่เป็นคอฮานอยครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับ ช่วงนี้สัญจรก็ฝ่าสัญจรให้ได้นะครับเนาะ ฝ่าสัญจรให้ได้ หลายๆคนกลัวสัญจรครับเนาะ บ่าวสารคามคนหนึ่งก็ไม่ค่อยชอบสัญจรเท่าไหร่ กับเวลาเขาออกรัฐบาลไทยประกาศไอ้ช่วงเปิดลูกบอลแล้วเปิดมีปัญหา มีตุกตุก มีติกติกนะครับเนาะ ใจคอไม่ค่อยดีนะครับเนาะ ใจคอไม่ค่อยดี ลำพังไม่มีอะไรก็แก๊กๆ เรายังไม่ค่อยมีโชคครับเนาะ ถ้ามีอะไรมาตุกมาติกหน่อยนี่ก็ใจไม่ดีครับเนาะ ใจไม่ค่อยสู้ครับว่าจะเจอลูกตุกติกประมาณนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ